หยุดแล้วที่รุ่นเราซานโตนิโอสเปอร์ไม่เข้ารอบเพลย์ออฟเป็นครั้งแรกในรอบ 23 ปี โค้ชป๊อปเผยอย่าไปเชื่อข่าวปลอม พอร์ตแลนด์มั่นใจหวังตบเมมฟิสเข้ารอบเพลย์ออฟไปคว่ำเลเกอร์ คูสมาย้ำฟอร์มกำลังดีไม่กลัวแม้พระเจ้า และข่าวเล็กข่าวน้อยสำหรับวันนี้คาร์เมโล แอนโทนีเปิดเผยสาเหตุที่ลดหุ่นเพราะว่าต้องการหันมายิง 3 แต้มมากขึ้นไม่ต้องการปะทะ สาวกบาสเกตบอลห้ามพลาดเสื้อยืดลายเลบรอนนอสราคาเพียงแค่ 490 บาท รวมค่าจัดส่งฟรี สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ที่เพจ Hoop Life สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับ ว่าต่อจากนี้เนี่ยแพลตฟอร์มในการอัปโหลดคลิปของผมเนี่ยมันจะมี 2 แบบหลักๆนะครับ นั่นก็คือช่วงที่เป็น My Time ครับ ซึ่งก็จะเอาแบบว่าพากย์เกมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เอามาลองใส่ดูนะครับ จะพยายามพากย์ให้ดีๆให้ฮาๆดูนะครับ อย่างที่เห็นล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นสไปเดอร์แมนพบกับเนเมซิสนะครับ มีอะไรแปลกๆเฮ้ย ตัวอะไรอะ ดูแล้วน่าจะเป็นนุ่นกับเจน แล้วก็รูปแบบที่ 2 ก็คือเรื่องของ NBA Time นั่นเองครับ ที่จะอัปโหลดเรื่องของ NBA จะมีอัปเดต NBA นะครับ ที่ท่านผู้ชมดูอยู่นี้นะฮะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นดราม่าเบาๆครับ ซึ่งก็จะเป็นแบบคลิปอาจจะสั้นหน่อยอาจจะ 4-5 นาทีนะครับ เพื่อที่จะบอกว่าตอนนี้มันมีดราม่าอะไรแบบว่าจะได้ย้อนกลับไปดูง่ายๆนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือเรื่องของ Portland Trail Blazers ครับที่ตอนนี้เนี่ยสามารถเข้าสู่รอบเพลย์ออฟเอ้าไม่ใช่สิ จะพูดว่าเข้าสู่รอบเพลย์ออฟก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาอยู่อันดับที่ 8 ครับ แล้วต้องมาแข่งแบบว่าเพลย์อินครับ เป็นทัวร์นาเมนต์แยกออกมาเพื่อที่จะชิงเข้ารอบเพลย์ออฟนะครับ ก็จะแข่งกับเมมฟิสกริซลี่ครับ และสำหรับกฎกติกาการแข่งขันนะครับ เป็นแบบนี้ครับ ก็คือถ้าหากว่า Portland Trail Blazers เนี่ยสามารถเอาชนะได้แค่เกมเดียวนะครับ ขอแค่เกมเดียวเลย ก็จะเข้าสู่รอบเพลย์ออฟไปเลย ในขณะที่เมมฟิสกริซลี่ครับต้องชนะให้ได้ 2 เกมครับเพื่อที่จะเข้าสู่รอบเพลย์ออฟ บางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเอ้าแบบนี้มันก็ไม่แฟร์ดิพอร์ตแลนด์ทำไมต้องชนะแค่เกมเดียว มันเป็นเรื่องของอันดับครับท่านผู้ชมครับที่ถ้าหากว่าใครอยู่อันดับ8เนี่ยมันก็แบบว่าได้เปรียบกว่าอันดับที่อยู่ต่ำกว่าเนาะแล้วก็เพื่อความรวดเร็วด้วยครับในการที่จะเข้าสู่รอบเพลย์ออฟเพราะว่าถือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอันดับที่9เนี่ยไม่สมควรที่จะได้เข้ารอบเพลย์ออฟอยู่แล้ว ตรงนี้เนี่ยถือเป็นการให้โอกาสมากกว่าครับประมาณว่ามึงจะเอาไม่เอา มึงได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้วอีดอก สำหรับการแข่งขันในคู่นี้นะครับเขาก็คาดเต็งกันว่า Portland Trail Blazers เนี่ยครับจะสามารถเอาชนะไปได้ครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับเขาได้มีการคำนวณเรื่องของสถิตินะครับ อันนี้นับเฉพาะเป็นตัวเลขนะ ผลจากการคำนวณเนี่ยมันออกมาบอกว่า Portland Trail Blazers เนี่ยมีโอกาสเข้าเพลย์ออฟแค่ 10%ครับ อันนี้คือตัวเลขก่อนที่จะกลับเข้ามาแข่งในดิสนีย์นะ แต่ว่าณตอนนี้ครับที่จะแข่งกับทีม Memphis Grizzlies พรุ่งนี้เนี่ยผลตัวเลขออกมาบอกว่าทีม Portland Trail Blazers เนี่ยมีโอกาสที่จะได้เข้ารอบเพลย์ออฟถึง 93% เลยครับ คือแบบมองข้ามผ่านจามอแรนไปแล้วแหละว่าตอนนี้เนี่ยโอ้ยบักเด็กนี่มันไม่มีทางสามารถเอาชนะเดมี่ลิลลาร์ดไปจงได้หรอกแต่ถามว่ามีผลโพลออกมาแบบนี้เนี่ยมันดูเป็นการดูถูกเมมฟิสมากเกินไปไหมจริงๆเหรอมันก็ไม่ได้เกินจริงขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะถ้าหากว่าย้อนกลับมาดูฟอร์ม 8 เกมล่าสุดนะครับที่แข่งในดิสนีย์ของ Memphis Grizzlies นี่พวกเขาชนะเพียงแค่ 2 เกมจาก 8 เกมครับ ถึงแม้ว่าเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาจะสามารถเอาชนะทีม Milwaukee Bucks ไปได้ แต่ว่า มิลวอกกี้บัคส์มันก็เอาแบบว่ามันแบบไม่ได้เอาจริงอ่ะก็เลยสามารถเอาชนะมาได้ แล้วนอกเหนือจากปัจจัยฟอร์มการเล่นของเมมฟิสกริซลี่แล้วนะครับ ยังมีปัจจัยเรื่องของฟอร์มของเดเมียนลิลลาร์ดอีกครับ ที่ตอนนี้อย่างที่บอกไปครับโคตรโหด
Lillard, long range three, and
จำไว้นะเด็กๆนี่แหละที่เขาเรียกว่า Dame Time ถ้าหากว่านับเฉพาะสถิติที่กลับมาเล่นในดิสนีย์นะครับ ตอนนี้ครับเดเมียนลิลลาร์ดครับมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 37.6 แต้ม แล้วก็ 9.6 แอสซิสต์ต่อเกมเลยทีเดียวครับ อันนี้คือค่าเฉลี่ย 8 เกมที่เล่นมานะ แต่ถ้าหากนับค่าเฉลี่ยตั้งแต่แพ้ให้กับทีม LA Clippers แล้วก็มีดราม่ากันเนี่ย เดเมียนลิลลาร์ดเนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มสูงถึง 51.3 แต้ม แถมยังมีอีก9 แอสซิสต์อีกต่างหาก ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยว่ากันว่าช่วงนี้เนี่ยเดเมียนลิลลาร์ดกำลังองค์ลงครับ ฟอร์มกำลังมาจากทีมที่กำลังจะตายอยู่แล้วสามารถพลิกฟื้นกลับมาได้แบบนี้เนี่ยทั้งกำลังใจของตัวบุคคลเองกำลังใจของทีมโดยรวมเองมันดีเอามากๆครับ แล้วจริงๆมีหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่ากีฬาประเภททีมเนี่ยมันแปลกอยู่อย่างหนึ่งครับคือต่อให้แม้ว่าคุณเนี่ยจะรู้ตัวดีว่าคุณเนี่ยโอ้ฝีมืออาจจะไม่สู้คนนี้หรอกแต่ถ้าหากว่าจิตใจมันมาแบบเคมีภายในทีมมันดีเนี่ยคุณก็สามารถเอาชนะทีมที่มีสถิติดีกว่า หรือคนเชื่อว่าฝีมือดีกว่าด้วยได้นะครับอารมณ์เหมือนเข้าโซนในเรื่องคุโรโกะ บ้าน่าหมูปิ้งขึ้นราคาอย่างนั้นเหรอเขาขาย10 บาทตั้งนานแล้วเว้ย นี่แหละครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้สื่อหลาย ๆ เจ้าเนี่ยตอนนี้เริ่มมองครับว่าถ้าหากว่าทีมพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์สามารถเข้าสู่รอบเพลย์ออฟได้เนี่ยพวกเขาจะสามารถเอาชนะทีม LA Lakers ที่เป็นอันดับหนึ่งของฝั่งตะวันตกณขณะนี้ได้ครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมสงสัยนะครับว่าเลเกอร์กับพอร์ตแลนด์จะเจอกันวันไหนเนี่ยเฮ้ยมึงอย่าลืมกูยังไม่ตกรอบเว้ยโอ้โทษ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 ผมมองข้ามไปโทษครับอ่ะถ้าหากว่าท่านผู้ชมสงสัยนะครับว่าเลเกอร์เนี่ยจะไปพบกับใครระหว่างพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์กับเมมฟิสกริซลี่ยังไงก็พอร์ตแลนด์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูได้ยินนะแหมหูดีซะด้วยอีดอก นี่นะครับคือตารางการแข่งขันเพลย์ออฟรอบแรกของทีมเลเกอร์นะครับกับระหว่างพอร์ตแลนด์กับกริซลี่นะก็ในเกมแรกนะครับจะแข่งในวันที่ 18 สิงหาคมครับเวลา 6 โมงเย็นนะครับแต่อันนี้เป็นเวลาของสหรัฐอเมริกาเนาะถ้าหากว่าตีเป็นบ้านเราเนี่ยมันก็จะเป็นเช้าวันที่ 19 ตอน 6 โมงเช้านะครับแล้วเกมต่อมาเนี่ยท่านผู้ชมก็ดูเลยครับถ้าหากว่าเป็นวันที่ 20 ก็บวก1เนาะเป็นวันที่ 21 แล้วเปลี่ยนจาก PM เนี่ยคือเวลาตอนเย็นให้เปลี่ยนมาเป็น AM ตอนเช้านะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเรามาพูดถึงทีม LA Lakers กันหน่อยดีกว่า ตอนนี้ครับมีรายงานล่าสุดมาว่ารอจอร์ รอนโดครับจะสามารถกลับมาช่วยทีมได้แล้วครับ
Oh my gosh, my favorite point guard, Chris Paul, man. Chris Paul, man. What's up, man? You ain't Chris
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานมาว่าพี่แกได้รับอาการบาดเจ็บที่บริเวณนิ้วครับต้องพักยาวถึง 6-8 สัปดาห์เลยทีเดียว แต่ว่านับตั้งแต่วันนั้นนะจนมาถึงวันนี้เนี่ยผมว่ามันเพิ่งผ่านไปยังไม่ถึงเดือนเลยนะ ผมก็งงว่าเอ้าทำไมมันกลับมาลงมาเล่นได้เร็วจังวะ แล้วก็จะมีรายงานอีกนะครับว่ารอจอร์ รอนโดเนี่ยจริงๆเนี่ยอยู่รอบๆบริเวณแถวดิสนีย์นั่นแหละคือออกจากดิสนีย์ก็จริงนะแต่ว่ายังอยู่ในฟลอริดาครับแล้วก็ยังฝึกซ้อมเล่นๆอยู่เรื่อยๆงงว่าเอ้า มันเป็นแผนหรือเปล่าวันนี้แต่เรื่องจริงจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะครับตอนนี้เนี่ยรอจอร์โดกลับมาเนี่ยก็ถือว่าทำให้แฟนๆเลเกอร์เนี่ยหลายคนอุ่นใจครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฟอร์มของเลเกอร์นะนับตั้งแต่ที่พวกเขาเนี่ยการันตีเข้าเป็นอันดับหนึ่งของฝั่งตะวันตกเนี่ยผลงานก็ drop ลงมาเรื่อยๆแล้วก็แบบโอ้ยเล่นเหงาซะเหลือเกินจนแฟนๆบางส่วนเนี่ยบอกว่าโอ้ยเล่นแบบนี้มันจะไหวเหรอถ้าเจอพอร์ตแลนด์นี่น่าจะโดนตบยับเลยนะและแฟนบางส่วนนะครับที่แบบว่าอาจจะเป็นรุ่นเก่าหน่อยก็อาจจะบอกว่าโอ้ยไอ้หนุ่มไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะพวกเราเข้ารอบเพลย์ออฟแล้วที่เล่นแพ้ๆแบบนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะทดลองแผนแล้วก็อาจจะอยากพักตัวผู้เล่นก็เป็นไปได้นะตรงนี้ก็เป็นไปได้ทั้งสองฝั่งนะครับซึ่งถ้าถามผมเนี่ยผมก็เห็นด้วยกับคุณลุงคนที่2ที่มาพูดเมื่อกี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยทีมเลเกอร์เนี่ยมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแบบว่าเอาจริงเอาจังแล้วก็คือพักผ่อนให้แบบว่าตัวสำรองมาได้เล่นไปให้ตัวจริงเนี่ยได้พักเยอะๆบ้างจะได้มาเตรียมพร้อมสู่รอบเพลย์ออฟนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมติดตามข่าวเนี่ยคนที่เอาจริงของเลเกอร์เนี่ยมันก็มีอยู่นะครับนั่นคือคายคุสมานั่นเองครับที่ตัวเขานะครับได้ยิงลูกปิดครับจ่อหน้าใส่หน้าไอโบโบที่แบบว่าสูงสูงนะครับพาทีมเลเกอร์เนี่ยเอาชนะเดนเวอร์นักเก็ตไปได้
Anthony Davis picked up by Bol. Here comes Kuzma for the win. Got it! 0.4 to go. They got the lead.
คือจริงๆแล้วเนี่ยคูสมายิงลูกปิดเนี่ยคนก็ให้ความสนใจอยู่แล้วครับแต่ว่าการให้สัมภาษณ์ของเขาเนี่ยคนให้ความสนใจมากกว่าอีกครับเพราะคูสมาครับหลังจากจบเกมนั้นเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่า คูสมาคุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะที่สามารถยิงแสกหน้าโบโบที่มีความสูงราวกับเป็ดแล้วก็พาทีมชนะมาได้ไม่รู้สิครับผมแค่รู้สึกว่าผมมั่นใจมากครับเพราะต่อให้เป็นพระเจ้ามาป้องกันผมลูกนั้นเนี่ยผมก็จะยังคงยิงลูกนั้นอยู่เหมือนเดิมโอ้โห อะไรจะมั่นใจขนาดนั้นพี่คูสมาซึ่งเรื่องนี้นะครับพอมันไปเข้าถึงหูอดีตของผู้เล่น LA Lakers อย่างชาคิลโอนิลครับเขาก็รู้สึกว่าตลกแล้วก็หัวเราะเลยครับบอกโอ้ไอเด็กนี่เนี่ยจังปากดีซะเหลือเกินแล้วแชร์ก็ยังบอกอีกนะครับว่าผมเนี่ยเคยเห็นพระเจ้าเล่นนะแล้วผมก็หวังว่าในเกมหน้าเนี่ยพระเจ้าจะอัดไอ้ครูสมาให้คว่ำ
That comment caught you by surprise.
I seen Jesus play before, and hopefully Jesus don't shut his ass down the next game.
แล้วก็มาดูหลังบ้านห้อง locker room ของเลเกอร์นะครับหลังจากที่คูสมาครับพาทีมเอาชนะมาได้โอ้ยเห็นแล้วหมั่นไส้ไอ้คูสมามึงจะมาแย่งตำแหน่งเพื่อนรักเลบรอนของกูเหรอมึงไม่มีทางหรอกกูหมั่นไส้พี่บรอนดูดิ JR มันทำกับผมแบบนี้ไล่มันออกเลย และอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือทีมซานอันโตนิโอสเปอร์ครับที่ในฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลแรกเลยครับที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้เข้ารอบเพลย์ออฟครับหลังจากที่เข้ารอบเพลย์ออฟมาติดต่อกันยาวนานกว่า 22 ฤดูกาลครับคือถ้าหากย้อนนับปีกันเนี่ยก็ตั้งแต่ฤดูกาล 1996 ถึง 97 นะครับที่ในฤดูกาลนั้นเนี่ยสเปอร์ครับไม่ได้เข้ารอบเพลย์ออฟเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงภายในทีมนะครับโดยในตอนแรกนะครับโค้ชป๊อปเนี่ยรับหน้าที่เป็นทั้งประธานเป็นทั้ง GM คือผู้จัดการของทีมแต่ว่าทีนี้โค้ชมันห่วยอ่ะก็เลยแบบว่าทีมก็เลยไล่โค้ชออกโค้ชป๊อปเนี่ยก็มารับหน้าที่ทำเป็นโค้ชแทนแถมในปีนั้นเนี่ย ตัวหลักอย่างเดวิดโรบินสันเนี่ยก็ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับก็เลยแบบว่าตกรอบเพลย์ออฟไป แต่นับตั้งแต่หลังจากนั้นมานะครับโค้ชป๊อปครับก็ฟอร์มทีมนะครับแล้วก็พาทีมเนี่ยเข้าสู่รอบเพลย์ออฟได้เสมอมา ไม่ว่าจะเป็นยุคหอคอยคู่ของเดวิดโรบินสันกับทิมดันแคนแล้วก็ยุคที่พวกเขารุ่งโรจน์ที่สุดก็คือยุค 3 ทหารเสือดันแคนปาร์เกอร์และมานูจิโนบิลี่ครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับโค้ชป๊อปนะครับตั้งแต่คุมทีมมาเนี่ยสามารถพาทีมสเปอร์คว้าแชมป์ได้ถึง 5 สมัยครับก็คือปี 1999 ปี 2003 ปี 2005 ปี 2007 และปี 2014 ครับจนกระทั่งมาหยุดที่รุ่นเรานี่แหละครับก็คือในปีนี้นะครับที่เป็นรุ่นของเดอมาเดโรซานแล้วก็รามาคัชออดิตครับและหลังจากที่พลาดเข้าสู่รอบเพลย์ออฟนะครับเหมือนโค้ชป๊อปเนี่ยก็จะรู้ดีครับว่านักข่าวเนี่ยจะต้องมาถามเขาถึงประเด็นนี้อย่างแน่นอน ซึ่งโค้ชป๊อปนะครับก็ตอนแรกทำแกล้งเป็นโมโหก่อนครับแบบโมโห อะไรถามอะไรพูดเรื่องอะไรไม่รู้แบบทำท่าโมโห และสุดท้ายเนี่ยก็ค่อยมาเฉลยให้กับนักข่าวฟังทีหลังครับว่าเฮ้ยเฮียแค่ล้อเล่นนะ
Before it ended? Or is this important when it ended? Yeah, I'm just screwing with you.
พอกวนตีนนักข่าวเสร็จเนี่ยโค้ชป๊อปก็ให้สัมภาษณ์จริงๆนะครับว่าไอ้เรื่องอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะมีความหมายมากสำหรับคนบางคนนะ แต่สำหรับผมเนี่ยอดีตมันไม่มีความจำเป็นเลย ผมรู้สึกว่าไอ้สถิติอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีความสำคัญอะไรเลย เพราะสิ่งที่สำคัญเนี่ยมันคือตอนนี้ต่างหากมันคือสิ่งที่คุณกำลังจะทำและสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยไปดูในอดีตมากหรอกครับ อีกอย่างที่ผมให้ความสนใจก็คือวิธีการเล่นของผู้เล่นในทีมณตอนนี้ การพัฒนาฝีมือของเด็กๆภายในทีมณตอนนี้เป็นสิ่งที่ผมให้ความสนใจต่างหาก แล้วมันก็พวกเราก็เล่นได้ดีมากในปีนี้ พูดตามตรงนะผมค่อนข้างรู้สึก enjoy กับสิ่งที่เกิดขึ้นล่ะ อันนี้ก็เป็นการให้สัมภาษณ์สไตล์รุ่นใหญ่นะครับ เพราะว่าโค้ชป๊อปเกรกโพโพวิชเนี่ยก็อายุก็ 71 ปีไปแล้วนะครับ แกคงไม่มาสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่นะครับ น่าจะแบบว่าข้ามผ่านอันนี้ไปนานแล้วแหละ แต่จริงๆ ลึกๆในใจอาจจะแค้นก็ได้นะแบบแม่งเอ้ยแต่ต้องให้สัมภาษณ์แบบนี้ไป อย่างไรก็แล้วแต่ครับโค้ชป๊อปเนี่ยก็ยังแสบไม่เลิกนะครับ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยก็ยังไปเหน็บแนมโดนัลด์ทรัมป์ครับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวนะว่าโค้ชป๊อปเนี่ยแกไม่ชอบโดนัลด์ทรัมป์อยู่แล้วครับซึ่งทางด้านของโค้ชป๊อปเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์แบบล้อเลียนโดนัลด์ทรัมป์นะครับในถึงประเด็นเรื่องที่แบบว่าสถิติในการเข้ารอบเพลย์ออฟของเขาเนี่ยมันหยุดไป ก็แบบว่าใครใครใครบอกคุณใครบอกคุณว่าสถิติของผมมันถูกหยุดแล้วข่าวปลอมทั้งนั้นนะที่ไปเชื่อที่ไปฟังกันมานะทุกวันนี้เนี่ยมีแต่คนเดินมาบอกผมว่าเอ้ยสถิติของผมเนี่ยมันยังคงดำเนินต่อไปมันยังไม่ถูกหยุดพวกคุณไปเอาข่าวนี้มาจากไหนเอ้ยฟังแต่ข่าวปลอมแบบนี้เนี่ยเป็นสื่อกันมาได้ยังไงนะฮะอันนี้โค้ชป๊อปล้อเลียนโดนัลด์ทรัมป์นะครับคือที่บอกว่าล้อเลียนเนี่ยเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เองก็มักจะเจอนักข่าวมาถามถึงประเด็นแบบตอบยากๆอะไรแบบนี้นะครับยังไม่ว่าจะเป็นพวกข่าวพวกโรคไวรัสหรือโรคแบบว่าพวกเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็จะบอกว่าอันนั้นพวกนั้นเป็นข่าวปลอมทั้งนั้นอย่าไปเชื่อมาฟังผมนี่เนี่ยผมพูดความจริงอะไรอย่างงี้นะอันนี้ย้ำนะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์